ราวของการมีงานทำกันบ้าง ถือว่าเป็นเรื่องสำคัญในยุคนี้เลยทีเดียวนะคะ หลายคนบอกว่าว่างงานว่างงานกันเยอะเลย แต่มีอีกหลายหน่วยงานค่ะ ที่เปิดรับและเปิดโอกาสให้กับคุณนะคะ ในการสร้างงานอีกหนึ่งหน่วยงานค่ะ นั่นก็คือการจัดกิจกรรมนัดพบแรงงานโดยสำนักงานจัดหางานนะคะ วันนี้จะพาไปที่จังหวัดอุตรดิตถ์ค่ะ ไปดูบรรยากาศของการจัดงานนะคะ ที่จังหวัดอุตรดิตถ์กับกิจกรรมนัดพบแรงงาน Co-Payment นะคะ ตามโครงการส่งเสริมการจ้างงานใหม่สำหรับผู้จบการศึกษาใหม่โดยภาครัฐ และภาคเอกชนตามนโยบายของรัฐบาลค่ะ ที่หอประชุมมหาวิทยาลัยราชภัฏอุตรดิตถ์นายผลดำธรรมผู้ว่าราชการจังหวัดอุตรดิตถ์เป็นประธานในพิธีเปิดงานนัดพบแรงงาน Co-Payment ตามโครงการส่งเสริมการจ้างงานใหม่สำหรับผู้จบการศึกษาใหม่นะคะทางภาครัฐแล้วก็ภาคเอกชน เป็นอีกหนึ่งนโยบายสำคัญของรัฐบาลค่ะ ให้เปิดให้มีห้างร้านบริษัทต่างๆ มารอรับสมัครงาน สัมภาษณ์งานณจุดรับสมัครเลย
One Stop Service เลยนะ
One Stop Service เลยจริงๆ อยู่ในจุดเดียวกันเลยเนี่ยนะคะ ในขณะที่ผู้สนใจที่ต้องการเปลี่ยนงาน สมัครงานใหม่ โดยเฉพาะนักศึกษาที่จบใหม่ค่ะ ก็ทยอยเดินทางมาสมัครกันอย่างต่อเนื่องตามภาพเลยนะคะ ที่เราเห็นนะคะ ก็โอ้โห เรียกว่าจบกันมาแบบใหม่ๆจริงๆหน้าตาแบบใหม่แกะกล่องจริงๆนะคะ
แกะกล่องเลย บัณฑิตใหม่จริงๆนะคะท่าน
บัณฑิตใหม่จริงๆ
จัดหางานจังหวัดอุตรดิตถ์นะคะ ท่านสมมาตรอนันทราทรัพย์นะคะ ก็ได้กล่าวว่าด้วยคณะรัฐมนตรีมีมติเมื่อวันที่ 22 กันยายน 2563 อนุมัติโครงการส่งเสริมการจ้างงานใหม่สำหรับผู้ที่จบการศึกษาใหม่ โดยภาครัฐและก็ภาคเอกชนของกรมการจัดหางานกระทรวงแรงงานนะคะ ตามผลการพิจารณาของคณะการกลั่นกรองการใช้จ่ายเงินกู้เพื่อฟื้นฟูเศรษฐกิจและสังคมที่ได้รับผลกระทบจากการแพร่ระบาดของโควิด-19 เพื่อช่วยเหลือการจ้างงานผู้จบใหม่ให้มีงานทำ รวมถึงช่วยเหลือนายจ้างสถานประกอบการให้สามารถดำเนินธุรกิจได้อย่างต่อเนื่อง โดยรัฐบาลนะคะก็ให้การอุดหนุนเป็นเงินค่าจ้างค่ะ จำนวนนะคะร้อยละ 50 ของเงินเดือนตามวุฒิการศึกษาแต่ไม่เกิน 7,500 บาทต่อคนต่อเดือน เป็นระยะเวลา 1 ปีจำนวน 50,000 อัตราค่ะ
ค่ะและการจัดงานในครั้งนี้นะคะที่จังหวัดอุตรดิตถ์นะคะเป็นการส่งเสริมการจ้างงานใหม่สำหรับผู้ที่จบการศึกษาใหม่นะคะโดยภาครัฐภาคเอกชนเพื่อให้ทั้งนายจ้างสถานประกอบการผู้จบการศึกษาใหม่ผู้ว่างงานได้พบปะกันเลยสัมภาษณ์พูดคุยกันเลยเพิ่มโอกาสในการจ้างงานมากขึ้นและจัดครั้งนี้กลุ่มเป้าหมายเลยนะคะก็มุ่งตรงไปที่นักศึกษาที่จบการศึกษาใหม่แล้วยังไม่มีงานทำค่ะอายุการทำงานไม่เกิน 25 ปีหากอายุเกิน 25 แต่จบการศึกษาประจำปีการศึกษา 2562 ถึง 2563 มีวุฒิการศึกษาทั้งม.6 ปวช ปวส และปริญญาตรีเนี่ยนะคะ รวมถึงผู้ว่างงานทั่วไปด้วย ทางด้านนายจ้างสถานประกอบการที่อยู่ในระบบประกันสังคมตรงนี้นะคะ ซึ่งที่ภาพที่เราเห็นในการจัดงานครั้งนี้ก็มีบริษัทที่มาเข้าร่วมงานเนี่ยกว่า 30 บริษัทเลยนำตำแหน่งงานว่างมาเปิดรับสมัครเนี่ยนะคะกว่า 1,000 อัตราค่ะ และนอกจากนี้ยังมีตำแหน่งงานว่างรองรับในระบบของไทยเองที่มีงานทำกว่า 20,000 อัตราด้วยนะคะ รวมถึงหน่วยงานในสังกัดกระทรวงแรงงานค่ะ ก็ได้ร่วมออกบูธประชาสัมพันธ์ตามภารกิจต่างๆ ทั้งพอมีงานทำแล้วก็ต้องเข้าระบบประกันสังคม
ค่ะใช
การทด่สอบความพร้อมทางอาชีพเพื่อเพิ่มศักยภาพของตนเอง การให้คำปรึกษาด้านแรงงาน การประกอบอาชีพต่างๆ ผู้สนใจสมัครลงทะเบียนได้นะคะ ตอนนี้ใครที่อยู่ในจังหวัดไหนยังว่างงานอยู่เป็นนักศึกษาที่จบใหม่เนี่ยนะคะ ก็สามารถคลิกเข้าไปดูรายละเอียดได้เลยของโครงการรัฐบาลโครงการนี้ www.จ้างงานเด็กจบใหม่.com www.จ้างงานเด็กจบใหม่.com เป็นภาษาไทยเลย
ใช่นะคะ
นะคะ
ทั่วทั้งประเทศนะคะ น้องๆจบใหม่สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมกันได้เลยนะคะ
ค่ะ
นึกถึงตอนพี่สองคนนะคะ ตอนหางานทำเนี่ยสมัยนั้นต้องซื้อหนังสือพิมพ์ค่ะคุณน้องคะเป็นกระตักเลยนะ
วงใหญ่เลยนะ
แล้วก็วงอยู่อย่างนั้นนะคะสมัยนี้เขาสะดวกสบายนะ
<laughs> ไฮไลท์ใหญ่เลย ใช่
ไปที่เดียวเลยเข้าแบบว่ามีระบบออนไลน์กันเยอะแยะสะดวกสบายนะ
ค่ะ แล้วก็หลังจากโควิด -19 มาเนี่ยนะคะ
อืม
ก็จะเห็นโครงการหลาย ๆ โครงการค่ะ ที่เพิ่มการมีงานทำ
ค่ะ ใช
นี่หนึ่งโครง่การละ www จ้างงานเด็กจบใหม่
อืม
.com เนี่ยนะคะหนึ่งโครงการของสำนักงานจัดหางาน ถ้าไปตามมหาวิทยาลัยค่ะ ก็จะมีอีกหนึ่งโครงการนั่นคือ
ใช่แล้ว1 มหาลัย
1 ตำบล 1 มหาวิทยาลัยเป็นโครงการที่รับสมัครผู้ที่ว่างงานเข้าไปทำงานกันค่ะ
อืม แล้วไม่ใช่เพียงแค่คนจบใหม่เท่านั้นไม่เกิน3 ปีภาคประชาชนทั่วไปก็ได้ทำงานร่วมด้วยนะคะอัตราเงินเดือนตามวุฒิระยะเวลาจ้าง1ปีตอนนี้เขากำลังเปิดรับสมัครกันอยู่นะคะใครที่กำลังมองหาว่าอยากมีงานทำใกล้บ้านเราติดต่อสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมกันได้เลยนะคะเพราะว่ามีทุกตำบลทุกพื้นที่ทั่ว
ค่ะ ในเบื้องต้น